เปิดเรียบบัด
อ้าวไปเรียกกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟนคลับของคุณแม่ทองฮวดทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ หลังจากป่วยแล้วยิ้มได้แน่แล้้ว
โอ นั่งเฮ็ดอืดปืดอยู่นี่ล่ะ
<laughs> ก็
ผู้ดีหลายบ่
ขอขอบคุณที่ติดตามมาตลอดเนาะค่ะแต่ว่าช่องของคุณแม่นั่นมีคนเอาไปลงหลายค่ะรู้สึกหลายแต่ว่าช่องนี้เป็นของเล่าอีหลีนะคะช่องหมอลำทองฮวดบรมครูหมอลำกลอนนะคะอันนี้เป็นช่องของเล่าอีหลีเลยนะคะโดยตรงนอกนั้นก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาไปเฮ็ดแน่เอาไปลงแน่ก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้จักหน่อยอันไหนที่ลงช่องแม่เนาะค่ะเนาะนอกจากการแชร์ซอยกดคอยติดตามแล้วก็แชร์ไปให้แน่ค่ะเอาอันนี้บ่ว่าแชร์ไปได้แต่ก็ให้เกียรติทั้งช่องนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไปเพราะเป็นความดีใจภูมิใจของคนเฒ่ายามบั้นปลายชีวิตเนาะให้เพิ่นได้เล่ามื้อนี้เพิ่นอยากมาเล่าอีกเรื่องนึง ที่เพิ่นไปล่ำมาแม่นบ่แม่
เออ
ไปล่ำบ้านอีหยังก่อ
บ้านเปือยอำเภอสองห้องจังหวัดขอนแก่นสมัยตะวันท่านเจริญพุ่นสมัยบ่มีรถมีลาได้สมัยขี่ม้าขี่เกียนขี่รถม้าพุ่น
เออ เออ เอ อย่างล่ำติ
วันนี้
ไปจักคนล่ะ
ไปสี่ไอ้เขาหมอแค้นเขาแล้วคนแล้วก็เป็นสี่คนนั่นแหละ
อ๋อหมอลำผู้ชายไปนำ หมอลำหยังจำได้บ่ตอนนั้น
หมอลำพมมา
ลิ้นเล่นน่ะ
โอ้หมอลำคำเบ้าหมอลำคำเบ้าวัน อีหยังอ่ะท่านนี่จุดน้องแก่พุ่นอ่ะรถสายอุดรพุ่น้
โอ
ไปแล้วขึ้นพอแล้ว
เออ
หมอลำคำเบ้า
เออไป
แล้วตายแล้วล่ะเดี๋ยวตายแต่รุ่น
อ๋อเราเป็นพี่เจ้าอยู่แล้วเนาะ
บ่เป็นพี่แล้วเพิ่งเดียวกันก็เลยเขาพี่สมัยนั้น
เจ้ โอ้
อะไร
ได้ไปนำกันหมอแคนเล่านำหมอแคนเจ้านำ
ไป ยางพอลงรถอันจากอำเภอสองห้องก็ยางเขาบอกแล้วก็เจ้าภาพเขามาหาบตอนไปอันว่าย่านจะกี่สมัยมีเสียบ่แม่นเสียสี่ขาเด้เสียโป้นน่ะนะ
โอ้ อืม คือหนังไทยสมัยเก่าเสือเมฆ เสือดำจังซี่ติ
สุดนั่นเสีย หัวเสียกวยเสียเลิศเสียโอ้ยจะว่าเสียหยังเนี่ยเขาเอิ้นจะเสียเนาะ
ดังหลาย
เอ้ยลัดป้นลัดจี้คนเดินทางขายสิ่งขายของเอาเบิดป้นเฮียนป้นซ่านสมัยนั้น
เออ สมัยตะกี้ปล้นเรือต้องประกาศด้วยเนาะว่าชื่อหยังเนาะ เออ
โอ้ญาติหลายก็เขามาหับก็เดินทางไปฮอดกลางโคกโคกกว้างอีหลีสมัยนั้นเนาะโคกกว้างป่าแปดจังหวัดนั่นวะ อันไปฮอดหันมันมีสระน้ำสระหนึ่งมีศาลาสระอันหนึ่งไปฮอดหันคนก็เศร้าพักผ่อนพักเย็นอาบน้ำกินน้ำกลางโคกกัน
อืม อืม อืม
พักเมื่อยแล้วก็ เศร้าเมื่อยแล้วก็ย่างต่ออีกไปพาโคกโชยลอยโชยลอยไปพุ่นแล
เบิ้ดมือติแม่
ว บ่พ่ออันนั้นคำพอดีลงรถหันบ่ายสาม ลงรถเพื่อสองห้อง
แสดงว่าตอนย่างไปอยู่ยังมืดอยู่ติว่าท่านได้ถึงบ้านเขา
บ่ท่านถึงบ้านแล้วพ่อผุมผำนี่ฮอดบ้านเขาเข้าบ้านเขา
บ้านเขา
กายโคกออกไปกันว่าตกทงหน้าก็จะค่อยเข้าบ้านเปื่อย
อืม
เข้าบ้านเปื่อยก็ค่ำ พ่อหอด3 ทุ่มก็ลงลำ
โอ้ให้ลำ3 ทุ่ม
3 ทุ่มขึ้นไป
กินข้าวกินน้ำแล้วพุ่นละติ
เจ๊ นี่เขาอาบน้ำนั่นกันพุ่นละไปหอดตะเวนเขาก็ให้พักผ่อน
อืม อืม
หอด3 ทุ่มก็แต่งตัวลงลำ
อืม
สมัยนั้นบ่
เป็นทุกเวทีบ่เป็นทุกห้านบ่
สู่เวทียังเที่ยก็ไปว่าท่านก็5 ทุ่มก็มีจ้างหมอลำใหม่ว่าท่านก็มี
ค่อยได้ขึ้น เออ
แล้วแต่สถานการณ์การย่างไป
เออ เออ เออ
ทางหลายทางน้อยสมัยนั้น
เออ
กันทาง800 900แล้วก็เบิดมือเที่ยงคืนผู้แล้ว
ไปคันไปฮอดดึกก็บ่ได้กินฮอดข้าว
ว่าขึ้นแล้วล่ำเลยสิ่งก็บ่ได้ผัดมึงขี้ติดขี้ตุ่มอกโลกก็สร้าง
อืม อืม เออ
คนสิหนีเบิดซะแล้วเขาก็ให้ล่ำก่อน
เออ เออ
คันจังสั่นล่ำก่อนแล้วยกนึงเขาจังหาฟ้าเข่า
โอ้
คันจะกินข้าวแล้วก็บ่ผัดแล้วสิ่งมันหลายบ้านจะไปลำบ้านวังเชียมคือกันว่าเอาเว้าบ้านนี่มันจบกันเนาะ
เออเอาว่าเบิ่งดู
<laughs> บ้านนี้ ว่าไปฮอดก็กินข้าว3 ทุ่มลงลำกันดีๆละบ่เกิดเรื่องเกิดราวหยังดอกเขาฟังเรื่องดีดีบ้านก็ได้
อืม
มันก็บ่ยาวดอกสถานการณ์ที่เว้าเหตุจำเป็นให้พี่น้องฟังลูกหลานฟังก็ได้เนาะอดีตการผ่านมานานแล้วจังว่าล่ะบ้านนี้ พอลำแล้วขอนที่แจ้งไก่ขันเอิกอากเอิกอากตี 4ตี 5เลยล่ะเนาะสมัยนั้นมาลำแจ้งฮอดตะเวนขึ้นเขามาอันใส่บาตรงานบุญผู้แล้วล่ะเขาแบกขันไดหนีผู้แล้วหมวดบ่มาฟังกับว่าเจ้าข้าวข่อยบ่ทันได้มาเมื่อคืนพ่อเขาบ่ได้ไปเปลี่ยน
อืม ลำให้ฟังอีกแน่ว่าติ
ไปฟังอีกแน่เอาก็ได้ลำ
เออ
ผู้แล้ว
จำเถมเขาเนาะ
จนว่า แดดเหลียงหุยออกเห็นนั่นเบิดผู้แล้วเขาใส่บาตรใส่พกผู้แล้ว
ยามเช้านี่เจ้าภาพเขาเลี้ยงข้าวเฮาบ่
เอาเขาบ่ฟ้าวเขาเลี้ยงกันแล้วแล้วเที่ยเขาก็ห่อให้มีหยัง้ก็ห่อให้กันเขาฟ้าว
โอ โอ้
คันว่าฟ้าวก็กินข้าวแล้วจังไปเขาก็เบิ่งสถานการณ์ของเขาสิได้ไปลำไก่ปานใดลำไก่ปานใดต่อไปใส่จังซี่นะ
อืม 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 จ้า
สมัยนั้นเนาะสมัยยาง บ้านนี้
อืม
แม่ก็เลยฮอดตี 4ตี 5แม่ก็เลยลงไปเหี่ยว
อืม
ไปเหี่ยวแล้วก็ได้ยินผู้บ่าวเขายืนซุ่มกันเขาเว้าหรือเปล่าเขาเอิ้นใส่เจ้างานว่าจะเขาว่าหยอกกันเล่น เขาใจเอ้ยเจ้าจ้างไปเลยเดี๋ยวมือก็ได้ขึ้นสิหาขึ้นมาให้ดอกเขาวางสี่เขาจะเขา เงินนั่นเขาวางสี่เขาว่าอีหยังแล้ววางสักก็เลย
ว่าแต่เขาเว้าเล่น
ว่าจะเขาเว้าอีเลียงอีหยังบ่ฮู้เลียง
เออ
อันนี้ก็เลยขึ้นมาล่ำล่าอ่านหนังสือล่า
อืม อืม
ตะเวนก็ขึ้นพอดี
อืม
ขึ้นไปพัดเสียพัดผ้าอะไรถามศรัทธาว่า
อืม
ไผสิไปส่งตุกข่อย ก็เลยวางสิ
อืม
ศรัทธาก็เลยว่าโอ้ดอกที่แรกก็ว่าสิไปส่งดอกหมอลำเอ้ยก็บ่ฮู้อันเขาสิเว้าจังซั่นเนาะ
เออ เออ
คุ้ยก็หายพะนะ
เออ
เดี๋ยวนี้เตือนคนไปหาควายอยู่พุ่นว่าซั่นเมื่อคืนนี่กระมวยลักควาย
หายในคืนนั่นเลย
กระมวยลักควายพะนะ
อืม
ผมว่าสิบอกแต่ผู้ญาติพวกเจ้าอันเสียใจน้ำตกใจคนสิตกใจมันก็เลยไปเว้ากันเขาออกหาควายอยู่เนี่ยผมก็สิได้นำส่งเขาพะนะ
อืม
ว่าตัวก็ว่าแต่แม่นอีหลี
เขาตัวติ
ก็ตัวจังซั่นมันสิให้คนไปปล้นไหม
โอ้
ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิให้คนไปปล้นมีคนมาบอก
เออก็นึกว่าจะเป็นเรื่องจริงเลย
ก็ว่าใจจังซั่นว่าจะเขาแม่นอีหลีตัวก็บ่ไปส่งก็บ่เป็นหยังดอก
เออ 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 เออ
ก็สิคืนของเก่าอยู่เลยบาดนี้
เออ
ก็เลยว่า พอดีว่าท่านได้กินข้าวหรอกพัดผ่าพัดแพ้ผู้เฒ่าที่บ้านอื่นนั่นผู้เฒ่า
ที่เขามาฟังลำน่ะ
ผู้เฒ่าไม่ยิ่ง
เออ
หาคนเพิ่นไปบ้านเพิ่นก็ไปฮอดกลางทาง
เพิ่นแบบว่าฟังเฮาแล้วก็เดินทางสิกลับบ้านเจ้าของวันเถาะ
ว่าร่ำเลิกแล้วเพิ่นสิไปบ้านยามมื้อเช้า
เออไปฮอดกลางทาง
ไปฮอดกลางทางพอไปฮอดกลางทางก็เห็นเขาเว้ากันอยู่เจ็ดคนว่าซั่นคนหนุ่ม
อืม
แล้วเฮาจะไปทางใดดีไปทางใดดีจังซั่นจังซี่นะ
อืม
เราก็ย่างกายไปก็ย่างซ่าๆฟังข้อความว่าซั่นเราเว้าให้ฟังนี่
อืม
ก็ได้ยินว่าเฮาไปพุ่นละศาลากลางโคกพุ่นพะนะ มันต้องกลับขึ้นของเก่ามันวางสี่พะนะ
อืม
เราไปเราก็เลยทำท่าโอ๊ย พากูกลับขึ้นไปเอาแอบหมากแน่พะนะเฒ่า
หนูเราก็ฉลาดเนาะ
เฒ่าไม่ไง
แต่คนอื่นเฉยๆอยู่บ่ฮู้เรื่อง
ว่าเฒ่าหมู่นั้นบ่ฮู้เฒ่า
เออ
กูลืมแอบหมากไปไว้โอ๊ยกูตายซะแล้วกูบ่ได้เคี่ยวหมากเลยว่าจังซี่พะนะ
เออเราคนดีนะครับเนาะ
แล้วก็เลยย่างพากันย่างกลับ
เราคนดีครับ
พาย่ายนั่นย่างกลับขึ้นไปบ่อนกูล่ำพุ่น
อืม อืม
บ่อนกู เศร้าพุ่น
อืม
ไปแล้วก็ขึ้นไปทางเฮียนแม่นั่งอยู่
อืม
ก็เรียกว่าลาลาพะนะ
ไปซ้ำติ
มาบอก
เฮ้ยไปเว้าเลย
บ่บอกเฮียนเลย
นั่นน่ะก็ไปซ้ำ
ลา ลาลาพะนะมานี่พะนะ
อืม
ก็เลยกูเลยข้านเข้าไปหาไม่หยังอ่ะไม่ไงว้ายพะนะเขาไปเว้ากันอยู่หนทางเขาว่าสิลัดปูนตูพะนะ
เออสาธุเราบุญเนาะ
เจ้า จะไปทางนั้นเด้อพะนะ
เออ
เจ้าตัวมาทางไหนเมื่อคืนนี่พะนะมาทางศาลากลางโคกโอ้ยนั่นแล้วก็ไปแล้วว่าซั่นก็ยืนเว้ากันอยู่หั่น6-7คนว่าซั่น
อืม
เขาว่าสิไปลัดหมู่โตนี่แหละว่าซั่น
อืม
แม่เลยทำท่าว่าลืมห่อหมากกลับขึ้นมาเอามาบอกตัวลูกตูนตัวลูกเอ้ยมากำแขนแม่ดิล่ำเบิดขึ้นเขาสิเอาของตัวเนาะลูกเอ้ยแล้วน้ำตาย่อยสดๆน้ำตาย่อยสะๆว่าซั่นแม่ใหญ่น่ะ
เออ เราคนดีคักเนาะ อืม
บัดนี้ กูก็เลยยกมือไหว้สาธุแม่ใหญ่ข้าเจ้าบ่บอกฉันก็บ่ฮู้แล้ว
เขาจ้างเท่าใดล่ะตอนนั้น
จ้างคนละ1,200แล้ววะทุนนั้นผมราคาพ่มขึ้นวันต่อปีนั้น
อื ม อืม
เขาเย็บขึ้นจาก600 700
แล้ว1,200สมัยคุณเนาะก็โอ้ปานเงินหมื่นสองหมื่นพุ่นแล้ว หลายหมื่นพุ่นแล้ว
บาทนี้ มีเฒ่าหนึ่ง พอซ้ายเลยว่า ไปทางนี้ว่าซั่นว่า
โอ้เราได้ยินนำติ
นั่งแนวผู้เฒ่าไทบ้านอยู่หั่นก็หลายเนาะนั่งถามข้าวถามข้าวกัน
อืม
เฒ่าเรือแม่นอีหลีสิแม่ใหญ่ว่าซั่นถาม
แต่ว่าเจ้าภาพบ่ได้อยู่นั่น
บ่สภาพเขากำลังส่วนสินหาเขาเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าเนาะเสียเงินเขาแล้วเขาวงหัวซ่าเขาแล้ว
เออเออ เอาที่ว่างัวควายหายนี่ก็เจ้าภาพติ
เจ้าภาพหมู่ไปหับมันละ
อ๋อเออ
เจ้าภาพคนหนุ่มๆเนี่ยกลางคนลูกพ่อลูกพ่อเมียนี่แหละ
เออเออ
กับว่าหูเขาแล้วกูมาเช่าเฮียนหลังหนึ่งพี่เฮียนเจ้าภาพอยู่พุ่น
เออ เออ
บ้านนี้เฒ่าพ่อไส้เฒ่านึงเฒ่าเติบกลางคนนั่นแหละ60 70พุ่นละ เอาจังสี่ว่าซั่น ไปนี่ไปวางโคกก็ซ่อนไปหาเสียหวดพะนะ
ทางปุ่นก็มีซื้อโคกสะท้อนคือกันอยู่เนาะ
ไปหาเสียหวดพะนะเขาไปหาเราเลยแต่เราดีดีอย่างเจ้าเราเศร้าปนนั่นแหละพะนะเราหักคนดีดีว่าซั่นว่า
อืม อืม
ไปหาเราหนีไปอาศัยเราหนีแหละ
ตะกี้
ให้
โจ
ให้เราพาไปส่งว่าซั่นว่า
รมีสัจจะเด้เนาะตะกี้เนาะ
เราเศร้าแล้วเดี๋ยวนี้ว่าซั่น ไปเลยว่า อันเจ้าพาฉันไปเลยบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ากับบ้านก็อยู่หันละก็อยู่คุ้มนั่นพ่ออยู่คุ้มนี่มันคนละคุ้มพะนะ
โอ้
โอ้จะพาไกลพะนะ
โอ้สาธุอืม
ก็เลย เขาจะไปขอไปน้ำเจ้าเลยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็วางสิป้าป้าป้าว่าซั่นก็เลยล่าไทเฮียน
อืม
ลงยางพูด
บ่กินข้าวเลย
บ่คุยกันไป
อืม
ตอนนั้นเท่า ลำคำเบามีปืนกระบอกหนึ่งแม่ก็มีปืนลูกซองกระบอกหนึ่ง
เออโอ้
อัน คำเบา 38ทั้งกูลูกซองสั่นอันสมัยเก่าหรอกอัน
ทางเจ้าดิ อืม
ซองสั่นหมูสั่น
ต้องพกไปตลอดติแม่
พกตัวเนาะเขาบ่พกเฮ็ดจังได
เบ้อเก่งเว้ย
อันนี้
ตอนนี้แต่งงานกับพ่อหรือยังเนี่ย
บ่
เป็นสาวอยู่เลย
สิแต่งงานผู้ใดอื่นอันนี้ ไปก็ลุงหวน
อืม
ชุดน่ะ อันนี้ พอไปพอไงก็พาเขาไปหาเขาพอเสียพอหวด
อืม
เขาไปเพิ่นอยู่พอดี
อืม
เขาไป พอไปก็ไปยกมือไหว้เพิ่นเท่านั้นพ่อใหญ่ก็เลยเว้าให้ฟัง
มาเลี้ยงเราเป็นจังซี่จังซี่
เลี้ยงเล่าเพิ่นจังสั่นแล้วมันเป็นจังซี่แล้วพวกข่อยก็เลยพาเรามาทางนี้รู้ตัวเรา
อืม
เราเมื่อคืนเขาก็สิเอาเบิดสอยแหวนแสนสิ่งสั่นจีนะ
อืม
เราก็เลยลุกเราก็มานั่งเว้าคุยนำ
อืม
คุยกันไปมา อัน เจ้าสิไปส่งสันเลยบ่แล้วพอลุงก็เลยว่าสิ
อืม
บ่ไปดอก เอาซื้อข่อยไปพะนะ
โอ้
คันบ่สั่นเจ้าบ่เสียเอาปืนข่อยไปซักปืนออกมาขาวขาวงามงาม
อืม
เอาปืนข่อยไปไผสิเอามาส่งเลยว่าสิ อัน ยักว่าฉันสิได้กลับขึ้นมาเอามานํทั้งพี่ยามไหนจังเอามาพะนะ
โอ้เราก็ใจคักเนาะใจสมเป็นนักเลงคักเนาะ
จังเอามาให้ก็ได้ดอกพะนะเราก็ยินซื้อกูโดนแล้วเนาะเราว่า
อืม อืม อืม
มันว่าเป็นหยังดอกพะนะคันซื่อสัตย์ต่อกันพะนะให้เจ้าถือไปโลดให้อุ่นใจพะนะ
โอ้ เออ
ดูก็บ่บอกว่าตูมีปืนมีหยังดอก
อืม
บ่มีหยังแล้วพอลุงก็มีแต่ปากเป่าแล้วคันซั่นเอามีดบ่พะนะโอ้ยมีดกับปืนเขามันสิเข้ากันได้ติพ่อลุงก็เลยว่าจังซี่เนาะ
อืม
แล้วก็ว่าห่วยเฮ็ดจังไดล่ะเอาจังซี่อาพะนะ ข้อยสิบอกความหนึ่งเด้อ คันขอร้องมันบ่ฟังอันเจ้า ให้มันเบิดโลดสร้อยแหวนแสนสิ่งเจ้าเงินทองเจ้าเอาให้มันเลย ข้อยฮู้โตมันอยู่ดอกพะนะหมวดนี้หมวดที่เฮ็ดอยู่นี่พะนะ
โอ้
เอาให้มันโลด แล้วให้เจ้ากลับขึ้นมาหาข่อยเด้อพะนะเราบอกเลย
เอา
คันเขาปล้นแล้วนะคันเขาเอาอีหลีนะ
เออ เออ
แต่คันมันสิเอาจะไปสู่มันเด้อพะนะอย่าไปเฮ็ดหยังว่าอยากได้หยังเอาไปโลดวางสิ คันมีสร้อยมีแหวนมันเอาก็ให้มันไปเลยเงินมันเอาไปเลยคันเขาเอาไปแล้วให้เจ้าย่างกลับขึ้นมาหาข่อยพะนะแล้วบอกเลย
เออเออ
พากัน
มันตกลงเอาปืนนำเราบ่
กิน บ่ จักสิไปส่งเพิ่นยามใดเนาะ
อืม
สาธุเด้อก็ได้พบไปพ่อก็ยกมือใส่หัวเนาะ
อืม
แล้วก็ ข่อยว่าจังพ่อลุงว่าฉันก็ดีใจพ่อลุง ก็คันจะเป็นจังความเจ้าว่าน่ะหามันเป็นเนาะคันบ่เป็นก็สาธุก็เลยว่าจัง
อืม พ่อใหญ่เบ้าบ่เว้าหยังเลยติ
เว้าคือกันนั่นแหละเนาะก็นั่งเว้านำกันนั่นแหละบัดนี้ พ่อแล้วก็กราบลากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็กราบลา ลาก็ย่างออกก็เป็นป่าแหวนเอ้ยเนาะโอ
อืม้
ยป่าเพกป่ากุงป่าสัตว์
แนวสมัยแต่กี้เนาะตั้งแต่พวกฉันเด็กน้อย
ทองอันกดว่าจังพุละแต่จุพามาจังไก่
อืม
กดกำหนดที่อยู่โคกสว่างพุ่นน่ะตรงเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจะส่งน่ะบัดนี้
อืม ประมาณ3 กิโล
บัดนี้ ยางมามีบ่อหน่อยๆนี่ก็แฝกหุ่นหิวน้ำหลายหลาย ยืนทางข่อยจะเข้าแน่ แล่นลงไปประคองน้ำใส่ปากมันปลาจะแฝกคุ้มลงเอาเนาะมันเป็นสะเป็น สูบน้อยๆเขาขุดไว้จะกินน้ำแรงมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ
อืม อืม
พอเขากระโท่งตักก็ยังตักกูเลยลงไปมันเป็นผักกูไปกรอกน้ำใส่ปาก สองสามอื่นแลนขึ้นมาฟักกันแลนซ้ำเลยเห็นว่าเฮียอะไรเสะเสะหมอแล้วเขาเบาจก จกก็สงเสียแลน
จับปืนไว้
แลนเข้าให้กูแลนออกก่อน
แต่รู้ตนเนาะโอ้ยมันลำบากอะเนาะ
เขา พี่หัวนั่นนี่กูพัดกันออกหน้าออกหลังล่ะแลนสีแลนให้มันมุมโคกให้มันตกชงอ่ะนะ
ของบ่อยากให้มันนั่นมืดอยู่ในนั้น
บ่มีมืดเน่าเศร้า
เออ
เน่าเศร้าสวยเด้2 โมง 3 โมงพี่ก็สิย่างโมงบัดนี้
เออ เออ
พอตกทงปุ๊บเฮ้ยตกทงแบบเดียวเห็นหมวดคุ้ยหมวดงัวอยู่โอ้ยไก่แลนดึกใส่ ผ่าเคี้ยนขวนออกมาสักผู้ใดยืนทราบราบอยู่อันเลาะตีน อันป้าผู้แม่
มันฮู้ว่าเฮามาทางผิด
เอิ้นเสียงกัน มันสิลัดดูนบ่ดูนบ่เห็นเฮือมันไปทางผู้เลี้ยวสิว่าจังตัว
เออน่ะเอิ้นน่ะเอิ้นให้กัน
เสียง ผ่าเคี้ยนขวน มันมาแล้วดึกใส่หมวดเลี้ยงควายใส่แลนโอ
เออ้
ยพ่อแม่มันเป็นธงวันมันมายืนอยู่นั่น
เออ
กูเลี้ยวไปพวกกูเลี้ยวไป
เออ
ยืนเสียงมันเอิ้นกันมายืนอยู่สองคนที่เหลือกูเลี้ยวเห็นมันเป็นฝุ่นตีกูเลี้ยววางตี
อืม
แลนเจ้าใส่หมวดควาย วายดึกพาทงบ้านนั่นมันบ้านโน้นดังบ้านนี้บ้านเขาเลี้ยงควายค่ายอยู่นั่น
อืม
แลนดึกใส่ มันก็เป็นกระทอมหน้าหมวดเลี้ยงควายนางอากลากแลนใส่เขาเลยมันก็แลนลงมามาหอดเพราะ
มันสิได้มารัดคือกัน
มันก็แลนละพอมาหอดอันนั้นมันแปลนหลายหมวดเลี้ยงควายก็หลายมันได้หยุด
โน่
แลนสืบลึบออกมา โอ้ยหัวใจกูขาดสะบั้นเลยว่าป้าโธ่บุญกูยังมีเนาะนี่วะ
อืม พอเลี้ยงควายเอะอะบ่ล่ะเลี้ยงหยังหยังบ่ล่ะ
บ่ กูก็บ่บอกกูบ่บอกว่าเขามาดัดมา
อืม
บ่บอกว่า โอ้เรื่องกล้วยฮอดบ่สันจีมีน้ำกินบ่ถามเขาไปสิเลยเนาะเพราะว่าฮอดใกล้ๆมีว่าซั่นหมอลำตัวเนี่ยแล้วมนุษย์เบี้ยจีว่าซั่นว่าเห็นมาเศร้าไม่แห้งก่อนว่าซั่นเขาก็ได้
อืม เขาก็หลายคนติล่ะ
ว้าย
ของผู้ที่ทั้งผู้ชายผู้หญิงติ
ผู้ชายผู้หญิงผู้สาวผู้บ่าวเลี้ยงกล้วยโฮมกันเนาะในทงหน้าไง
อืม
เขาไปเศร้าโฮมแล้วเขาโดนมันก็พากันเขาขึ้นหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
อืมที่แรกมันยืนเบิ่งอยู่ติ
ยืนเบิ่งพวกกูเขาหากระทอบ
พอเลี้ยงควายก็บ่สงสัยติ
บ่แล้วเขาก็จะคนมาหยังแล้วนี่อยู่พุ่นเนาะจะเขาแลนหยังแล้วเนาะว่าก็บ่มาใกล้กันคนไหน
อืม
ยิ้มกินโคกเอามาตรงหน้าก็ได้พวกกูแลนตัดมาสิมันก็มาจังสัตว์
อืม
มายืนอยู่ขอบทั้งนั้น
อืม
บ้านนี้ ก็เลยบ่ปากดอกก็คุยเรื่องอื่นไป โดนพอใจเย็นใจเศร้าเต้นเศร้าเมื่อยเด้พวกกูจะย่างต่อบัดนี้มันต้องมีบ้านติดกันมาฮอดตลาดสองห้อง
บ่คิดว่าเขาสินำอีกติล่ะแม่
บ่มันเป็นบ้านติดกันมาเขามาตลาดสองห้อง
อืม
มาบ้านจ่อๆกัน
อืม
เขามาทางนี้ว่าสมมติเขามาบ้านนั้นบ้านนี้ก็ใกล้เลี้ยงกันมา เจ้าค่อยดีใจโอ้ยสันสายไล่บ่าอีพ่ออีแม่เอ้ยกันว่า
อย่าสิเสียเงินคืนให้เขาเนาะ
เหยียบ เสียจักมันสิขาเขาบ่ขาแล้วบ่ฮู้แล้วตอนนี้คันเฮาขัดขืนก็อามันสิขากันเลยสิจำบ่ความเฒ่า เสียหัวว่าให้มันหลุดเด้อแหละคันมันเป็นจังซั่นพวกกูก็สิขึ้นไปหาเราอีหลี แต่ว่านี่มันบุญมีเรื่อยๆ
อืม อืม <laughs>
อันนี้สิแล้วขึ้นแห้งๆ ไม่ พ่อมา
ต้นเขาอันทีวีแหละพ่อ
ย่างคุยกันมา พ่อย่างคุยกันมาก็มาฮอดตลาดก็จังค่อยมา พักร้อนหายแล้วอยู่แล้วกินจังค่อยใจบกว่า ลงก็มีแค่นี้แหละพี่น้องอันนี้เรื่องอันตรายเรื่องกันดารบ่ไหนบ่กันดารเนี่ย
เออ
ไม่ไงก็บ่เว้าดอก
ลำลาจักก่อนดู
ว่าจังได
ว่าขึ้นลำลาคือจังเจ้าลาขึ้นนั่นน่ะเว้ยมันสิเป็นจังไดเล่าลองใส่จักก่อนดูลำลา
เฮ้ยว่าเลยเนาะปากเป้านะ
เออปากเป่านี่แหละค่อยดี
สิมีผู้ฟังบ่ล่ะ
นี่แหละแม่ เอาเลย
มากับว่าสั้นเศร้าเมื่อยคักดอกวันที่10นี่ผู้ขาก็สิไปหาหมออยู่ลูกหลานเอ้ยขอให้แม่ใหญ่อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนสิอยู่เป็นหมู่ลูกหมู่หลานเว้าความม่วนความยินให้ฟัง
อืม อืม
ยังหลายภาคหลายบทอยู่ดอก
อืม
บัดนี้หืออยากฟังนิทานเก่าๆแม่ใหญ่ก็บ่อื้อปุ่นนางหมฮู
อืม
นางผมหอม
เอาประสบการณ์ลำนี่ล่ะบ่อึดบ่อย่าง
อันเลี้ยงลำก็มีไปอยู่ว่าได้
อืม อืม
คือได้แน่คือเห็นได้ว่าได้กันดานก็จังค่อยเว้ายังอีกบ่นึงไปลำบ้านเหลี่ยมกับหมอลำวันหน้าคนแล้วเขาละ
อันนั้นคลิปต่อไป
เขาท่านจะเว้าไป
เว้าแล้วที่ว่าเขาปล้นน่ะนะ
คนอยู่กลางทาง
เออที่พ่อไปก่อน
เว้าแล้วก็แล้วไป
เออ
คันคือเห็นก่อนบ่ไหนก็ได้มา
คือเว้าคือหยังวะ
จักแล้วเขาบ่คิดพอว่า
เว้าแต่ว่าปล้นอยู่บ้านน่ะวะ
บ่ คนอยู่บ้านเว้าแล้วคนอยู่อันบ้าน
เออ
น้องกุดป่าฉีเฮียทั้งอันบ้านเหลี่ยมท่านได้เว้าว่านู่นเรื่อง นู้เว้าแล้วแหละ
จากเดี๋ยวจะไปลองเลื่อนเบิ่งดู
พูดแล้ว คนเรียนบึงขกรมันสิซ้ำความเก่า
อืม เออ
เอาฟังลำไรจะก่อนเนาะ
เอาลำลาจะก่อนอยู่
หาหลังฟังอีกเด้อคันอยู่ดีมีแห้ง
เออ ติดตามกันไปเรื่อยๆ
โอ้ยนา นวลเอ๋ย เอาเนื้อฟังเรือเจ้าอีพอตอนดวงใจสิได้จากไปพี่ลำลาลำสั่งลำเรือพอลำมาจนที่สว่างสิ้นห่วงลาตีจังสันแล้วความใดชั่วใดดีเว้ากันจนหล่อนโอ้ยนายเอ้ยจนเบื่อคอร้อนจนหมดแห้งเจ้าวาดนี้เอาเว้ากันจนหล่อนฉันบาดนี้ก็สิได้ก้อยกระลุกว่าไม่ได้ลืมได้ดีเอาขึ้นมาเด้อลงหน้าลงหลังเนาะ
ลืมเด้ ลืมแล้วลืมแล้ว เออ
เอาเด้อจะฟังเด้อเจ้าอีพอตอนหัวม่วนนั่นเด้อเจ้าอีพอตอนดวงใจสิได้จากไปสิลำลาลำสั่งลำมาจนสว่างสินห่วงลาตีความใดสัวใดดีเว้ากันจนหล่อนจนได้เจียงอ้อยหอยอดอ้อยทอมอ้อยไม่คืดยากดีก็ที่เห็นน่าจะห้อยบันยืนบนนังจังสันดะกะที่ได้อื่นสังวันเหินห่างทางไก่กะใจได้จากไปเพราะเวลามันน้อยได้พบกันน้อยน้อยเสื้อพีสายตามาเลยเบิดเวลาจำเป็นสีในห้างจังสั้นแล้วขันออกไปบ่สังสนีหน้าหนีตาขันฉันไปบ่ละจะคอยฟังเด้ออายบ่ได้เห็นกันง่ายเลิกแล้วงานลำเดือสีไปทำไว้ทองนางว่าว่าจังสันละสิย้อมให้หอดขาก็คงดีไปตามโอ้ยคุณเอ้ยผู้บ่าวงามงามไปนำสิบ่เมื่อยเดินทางเมื่อยเศร้าลมเย็นเย็นก็ที่ได้แล้วเห็นมีแห้งใจซื่นแต่มือนี้แต่มืออื่นมีจ่อยคอยหาลักเนื้อข้าเจ้าจอมล้อมรอจังสันละสิไปน้ำนางบ่หรือสิไปทางใด เจ้ามีงานสิไปหรือสิขึ้นทางเก่าย่านสันบ่สมเผาเสียเกียรติบรรดาคนเอ๋ยคนก็เจ้าบ่ไปท้องนางกสิลาเอาวัดนี้จำเป็นที่ได้จากให้สวัสดีภาคคุณผีกับมึงที่ได้สั่งเสียเป็นความสุดตายบ่ได้เห็นกันง่ายบ้านถิ่นคนแยงโอ้คนเอ๋ยคือหอดพอแห้งนะ บัดนี้บ่ได้เห็นกันไงอันบัดนี้บ้านถิ่นคนแขวและคือหอดพอแห้งน้ำตาไหลลังเขาได้บ่สั่งกะสิว่าจองห้องจังสั่นละบ่มีเงินมีทองมาฝังมาฝากสั่งกะสั่งแต่ปากความเว้าเด่นเด่นคนเอ๋ยคนเอาแต่สิขีดเขียนแต่บ่มีของตอนแดดมันแห้งสีฮอนทางเหือทางให้กันได้ขึ้นรถยนต์รถไฟเบาว่าหานางเดินเข้าป่าที่ได้เว้ากับไข่จังสันตีหาเจ้ากลับขึ้นไปถิ่นฐานบ้านอยู่อย่าลืมเด้ออย่าลืมพวกอย่าลืมหมู่ที่มาพบงานหาวิโชคมีหมายให้จดหมายส่งข่าวให้ไปบอกเด้อกะแม่นไปไปเลยสันเตอให้ไปส่งอำเภอเสียแต้ม1 บาทหรือเจ้ายานมันขาดเสียราคาทันต่างท้องนางน้องก็สิเสียไปฟังรับเหมาเต็มค่าค่าน้ำหนักก็ท้องนางเบาว่าทางใบสันนี้ฉันมีความยินดีรักษาเต็มเหยียดฉันนี่ย่านเจ้าเกียรติก็บ่อยากหัวซาจังสั้นแล้วเบิดนอนแล้วก็สิลาไปคนละบอนฉันก็ลาไปก็ละคุณพอศรัทธาจะเป็นสิลาจำเป็นอินอัง นี่แม่นลาเด้อนี่คันแม่นสมัยก็ว่าคัน สมมติว่าลำตั้งหา <laughs> ยามมื้อเช้าลาศรัทธา
ฉันจะบ่เคยได้ยินจังซี่จักเที่ยนี่ก็เพิ่งได้ยินครั้งแรกเด้
จังสีลา
เออเออเออ
เขา ลำลาลำสั่งพวกพ่อแม่นั่งฟังพวกผู้บ่าวผู้สาว มันเป็นจักสั่นตอนที่หนีจากกันเนาะ
อืม
เอานะอีกตอนหนึ่ง ลาผู้เฒ่าผู้แก่ลาบ่าวหมอลำเผยว่าจังสี่แหละเด็กมาแล้วลำลาลาเมื่อยมาเน้อ เจ้าเอ้ยว่าเด้เมื่อมาลงอาบแก้มบานสื่นสื่นซ้อว่าอีพอลำมือนี่มันก็ยากกะดอกข้อความจะเบิดล้มแล้วเสียงกระจมพ่อเสียงแหบแห้งจุดลาตาจะสีกะโกนปันทำกายดำสำจ้อยร่างกายช่องนางแห้งหน่อยดำปีดังอีกาบ้าเว่าเรื่องลานี่กะลาขาอ่อนจะน้อยนายให้ถามเนี่ยเถอะเว้ยห้ามหมอลำทั้งสองนี่ตายพวกเจ้าสิมีคนหามเนี่ยบ่น้อยายพวกหมอลำไปอิดพ่อตายพวกผู้ฟังว่าเอาว่าเอาว่าลำไปพวกข้าเจ๊กลงไปลูกหลาเอาว่าอย่าสะเศร้า
เออ
เอาวัดนี้เอาว่าอย่าสะลอแล้วเศร้าเสียงจังบ่พอคำหนึ่งเปลี่ยนจังเม็ดพวกหมอลำมาละอิดพ่อแห้งสั่งบ่รู้ตูนบางสาวนางหนาเล่าลำสาเศร้าสากับบ่ว่าเศร้าสะเด้อลูกหลากะสูลาอย่าสะลำว่าจะคำด้วยเสียงเจ้าเศร้าเศร้าสั่งอุ่นท้องหวดก็จะให้บุญผู้ละซ้อกำปั้นกะจาเว้านางปะนางลาก่อนเด้อเจ้าผู้ดอกต่างน้องนุ่งสิขอลา เอาลาก็เด้อเจ้าผู้พัวดอกตังน้องนุ่งสิขอลาเอาวัดนี้สิให้ยังก็ให้เด้อให้เงินก็ได้ให้ทิฟฟี่ก็ได้ ให้น้ำหวานก็ได้จะขวดใหญ่ในเปียงลงพ่อได้กินน้ำกันผู้นั่งฟังมันลามีอยู่ใส่หามาให้บ่ลำกินน้ำเหนียพอพระปรุงบ่ให้ลาสุรานั่นอยู่ใส่คันสิให้ก็ให้เด้อมารีบด่วนจวนกลับสงสารสันเด้อนายผู้นั่งฟังทั้งนั้นต่างไอ้สออีพอต่างไอ้สออีเมียต่างจำตัวทั้งหัวไฟฟีสาสามันเจียนห้าวิ่งงานข้างหน้ายังจะได้เรียนหาเพิ่นมาให้ตามทางน้อหมอแคนเพิ่นบ่สงสารเฮาสั่งสนอนอแก้วบัดนี้ขอลาแล้วลาแล้วลาแล้วลาลาลาแล้วแล้วสิลาแล้วห่างกันตัว
เออเออ
จ้า สวัสดีเด้อค่ะหาหลังฟังใหม่เมื่อยอยู่
เอ อต่อ เออ คลิปหน้าคลิปหน้าพ้อกันไหมจ้าเออม่วนม่วน
สิคอย สิคอยว่าให้ฟังไปดอก
เจ้าของก็เพิ่งได้ยินได้ฟังเหมือนกันค่ะ บางกอนเนาะเนาะ
อันใช่ละ
เออผู้ที่มักก็แฮ่งสิดีใจกว่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อค่ะ เด้อแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ